เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดตรวจพยานและหลักฐานคดีสนามฟุตซอลวิรัชและพวก สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า ไต่สวนนัดแรก สิบสี่ มิถุนายน ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืององค์คณะผู้พิพากษาออกนั่งบัลลังก์พิจารณาคดีทุจริตสนามฟุตซอลโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษา สิบแปด จังหวัดภาคอีสานที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายวิรัชรัตนเศรษฐ์สสพลังประชารัฐและพวกรวม แปดสิบเจ็ด คนเป็นจำเลยวันนี้ทั้งหมดมาให้คำให้การในวันพิจารณาคดีครั้งแรกครบทุกคนและต่างให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตามคำฟ้องคำฟ้องของอัยการยื่นฟ้องทุจริตเงินจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดสร้างสนามฟุตซอลและอาคารในโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษา สิบแปด จังหวัดมูลค่าความเสียหายเกือบ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งมีการสร้างแต่ไม่ได้มาตรฐานและใช้งานไม่ได้โดยคำฟ้องชี้พฤติการในกระบวนการเป็นการทุจริตเชิงนโยบายจัดตั้งเอกชนที่เป็นพวกดำเนินการร่วมกันโดยมุ่งหมายไม่ให้มีการแข่งขันเสนอราคาอย่างเป็นธรรมการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทุจริตและความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาโดยศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีโดยมอบให้เลขานุการแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเลขาองค์คณะเป็นผู้ดำเนินการพร้อมกับรับไต่สวนนัดแรกวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีโดยศาลย้ำที่จะเร่งรัดพิจารณาคดีให้แล้วเสร็จตามเวลาที่เหมาะสมทางนี้ศาลได้พิจารณาภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยให้บุคคลที่เข้ารับฟังการพิจารณาคดีรวมถึงสื่อต้องเข้ารับการตรวจค้นเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ก่อนทุกคน จุรินทร์เปิดพาณิชย์ลดราคา Lot16 New Year Grand Sale สองพันยี่สิบสอง รับปีใหม่สุดยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot สิบหก New Year Grand Sale สองพันยี่สิบสอง โดยเป็นกิจกรรมพิเศษสุดประจำปีของกระทรวงพาณิชย์ที่จะเข้ามามีส่วนช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนต่อเนื่องตลอด สอง ปีที่ผ่านมาในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนและภายใต้แคมเปญพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน New Year Grand Sale สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นสำคัญภายใต้ความร่วมมือของกระทรวงพาณิชย์เอกชนและผู้เกี่ยวข้องทั้งผู้ผลิตผู้จำหน่ายห้างสรรพสินค้าทั้งห้างค้าปลีกและค้าส่งห้างท้องถิ่นสมาคมโรงแรมสมาคมโรงพยาบาลศูนย์บริการรถยนต์ธนาคารปั๊มน้ำมันโรงภาพยนตร์ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตและแพลตฟอร์มออนไลน์ให้บริการกับประชาชนกว่า สามหมื่นสองพัน สาขาทั่วประเทศในสินค้าและบริการสามหมวดใหญ่ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มสินค้าบริการที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นอาหารเครื่องดื่มของใช้ในชีวิตประจำวันของใช้ในบ้านเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์อุปกรณ์ช่างและของตกแต่งรวมทั้งสินค้าเบ็ดเตล็ดกลุ่มบริการได้แก่บริการทางการแพทย์ที่พักร้านอาหารศูนย์บริการรถยนต์ธนาคารปั๊มน้ำมันอินเทอร์เน็ตประกันภัยและกลุ่มแพลตฟอร์มและโลจิสติกส์ที่มีทั้งแพลตฟอร์มร้านอาหารแพลตฟอร์มสินค้าที่จะลดราคาสูงสุดร้อยละแปดสิบหกเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงมั่นใจได้ว่าจะช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนและช่วยเพิ่มยอดขายให้กับภาคเอกชนได้และคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยสำรองธนบัตร หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทช่วงเทศกาลปีใหม่ยืนยันเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน นายสมบูรณ์จิตเป็นธมผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่าในช่วงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชาชนมีความต้องการใช้ธนบัตรในระดับสูงกว่าปกตินั้นธนาคารแห่งประเทศไทยได้พิจารณาปัจจัยทางเศรษฐกิจสถานการณ์โควิด สิบเก้า แนวโน้มการชำระเงินผ่านช่องทางต่างๆรวมถึงมาตรการภาครัฐที่เกี่ยวข้องและประเมินว่าธนาคารพาณิชย์จะเบิกจ่ายธนบัตรจากธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตรียมพร้อมในการให้บริการประชาชนในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นมูลค่าสุทธิประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ทางนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เตรียมสำรองธนบัตรชนิดต่างๆเพื่อรองรับความต้องการไว้อย่างเพียงพอแล้ว จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.